น้ำคือชีวิต เพราะน้ำคือชีวิต
เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 คณะกรรมการและคณะอนุกรรมการตรวจรับพัสดุ โครงการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายสถานีอุทกวิทยา ประชุมครั้งที่ 4 ร่วมกับคณะอนุกรรมการลุ่มน้ำปิง และลุ่มน้ำสะแกกรัง นำโดยนางวาสนา ร้อยอำแพง นักอุทกวิทยาชำนาญการพิเศษ ประธานกรรมการ เพื่อพิจารณาเกี่ยวกับความเหมาะสม และร่วมกันเสนอความคิดเห็นในการเลือกจุดตั้งสถานีตรวจวัดข้อมูลอุทกอุตุนิยมวิทยา ในโครงการ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี พร้อมกับหารือประเด็นที่เกี่ยวข้อง โดยได้สำรวจจุดสำรวจที่ตั้งสถานีตรวจวัดข้อมูลอุทกอุตุนิยมวิทยา ในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดอุทัยธานี